ข้างๆที่ทำกาแฟ
โลกเวก เดียว
โบกมือ
ระวัง
บกมือเสียงเสียง
ส่งเสียง
บอกแบกค่ะเด็กๆอยู่ที่หัวรถจักร
เดี๋ยวมาให้ ไม้
เปิดค่ะ
กษัตริย์ไทยในอดีตและเป็นสัญ
เปิดค่ะ
ของเรื่องตัวเองมาสนใจเลย
ลักษณ์ ไทย
ปูนปูน
ครูหมีปูนปูนครู
รถไฟพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ครู
เด็กๆ เด็กๆเสียงแจ๋ว
เด็กๆเสียงแจ๋วคึกคักคึกคัก
ไทยไพรเวทชุดประจำชาติไทย
ครูหมีใจดีดูเด็กตัวใหญ่ตัวเล็ก
ชุดของผู้ชายเรียกว่าชุดไทย
น่ารักน่ารัก
เก่งมาก
พระราชทาน ผู้หญิงเรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม
รถไฟ
รถไฟไม่ใช่รถเล็กมาหันด้วยเหล็กชิชักชิชัก
ไพรเวทดอกราชพฤกษ์
ปูนปูนรถไฟไปแล้ว
ดอกราชพฤกษ์
รถแล้วกระชึกกระชัก
ดอกราชพฤกษ์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกคูณ
เก่งเก่ง
มีสีเหลืองอร่ามและถึง
มอมอ
แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองและเป็นสีแห่งพระพุทธ
มานั่งข้างต่าง
มองด
ศาสนา
ู
ข้างจิ๊จ่อยนั่งตัก ตา
กระต่าย
กระต่ายนั่งควายหิ้งหน่อย
ต่อเต่า
กระต่ายนั่ง ตาเต่านั่งลงตรงข้ามเพื่อนรัก
เก่งมาก
กระต่ายนั่งควายหิ้งหน่อง
นางควายติ้งหน่ง
นั่งควายติ้งหน่อง
อันไหนที่สอบไปแล้ว
กุ๊กไก่
ที่สอบแล้ว
กุ๊กไก่กับกาแมลงปอหัวเราะอ่านหนังสือหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกัก
เริ่มใหม่เริ่มจากตรงไหนเริ่มใหม่ อันไหนที่สอบไปแล้วข้ามไป
เก่งมาก เหมียวเมียว
เดี๋ยวเมียวจิ๊ก
เปิดดี
เรียกจ๋า
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บกระซุกกระซิกกระหยึกกระหยัก แหวจ๋า
จ๋าเสือน้อย
เสือน้อยหมูตุ้ยลองไปกบกาตัวเก่งเก้นหนึ่งหยักหยัก
เก่งมาก
และสีแก้มเนี่ย
ราชสี ห์ พุงพุยยิ้มหวาน
พุง พุยยิ้มมา
ๆอ่านเลยตัวอ่ะ
ปูนปูน
ตัวการัน
ปูนปูนตันตันชิจักชิชัก
อ่านเลยอ่านก่อนเลย
คำเอ้ย ตัวกับ
แม่จ้า
เจ็บ
จ๋า
คู่หมีตบมือสองกระเด็กหยุดพัก กินขนมดื่มมันสักค่อยเล่นเต้นร้องกระตึกกระตัก
เก่งมาก
ตัวการันคือพยัญชนะ
น้องตามเป็นเด็กๆด้วยเปล่าคะแม่
ที่
จ้ะ เป็นค่ะ
มีไม้ทัศมาส
เด็กๆเข้าแถว
เด็กๆโอ๊ยไม่ต้องอ่านตามหนู
ไม้พันพันธฆาต
โอเคค่ะ
ที่เด็กก็แถวนี้ไม่แซงไม่ยีไม่ยูไม่ผลัก
กำกับอยู่ข้างบนเพื่อไม่ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น
สักที
ป้องปาก
ตัวการันส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายคำเช่น
บอกว่า มาถึงงานป่าแล้วจ้าที่รัก
สตางค์สงเทศ
เก่งมาก
บางคำมีตัวการันอยู่กลาง
ทำไมหนูนอนอ่านหนังสืออะลูกหนูต้องนั่งอ่านนะ
คำ มักเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเช่น
เด็กๆ
กอล์ฟซอฟคอนเสิร์ต
เด็กๆก็เฮิน เล่นทะลึ่ง
คำบางคำมีตัวการันเป็นพยัญชนะหนึ่งตัว
ทะลักทะลัก ถึงเวลากลับบ้าน
บางคำมีตัวการันเป็น
เด็กๆเด็กๆ
เบิก
พยัญชนะสอง
เบิก
บาน
ตัว
เด็กๆเบิกบานไม่อึกไม่อัก
และบางคำก็
เก่งมาก
มีตัวการันเป็นพยัญชนะและสระ คำที่มีตัวการันเป็น
รถไฟ
ไม่ใช่รถเล็กมาหันด้วยเหล็กชิกชักชิกชัก
พยัญชนะเดียว ตัวอย่างคำ สัตว์น้ำ
เก่งมาก
ปูนปูนรถไฟไปแล้วตัวรถตัวแล้วกระชึกกระชัก
โทรทัศน์ เจดีย์หนังสือพิมพ์แพทย์โทรศัพท์
ยำ
กฎเกณฑ์กุมภาพันธ์เจดีย์
จบแล้ว
ดาวฤกษ์